โลพยาค่ะเสด็จแม่
บ่ต้องถวายดอกบ่เสียไปเบิ่ง
ฮะ
ลำแบบไม่พัสลีเบิ่ง อาจารย์ตีลงสวน
ของแท้มาแล้ว
โลภโกรธหลงยังคงกา
สวดสวดแน่
กาพิเลตันหา มันมาเปลี่ยนจนสิ้น พี่น้องเอ้ย ป้าเพื่อแต่ความบางแปลงหนทางอันสวายอย่าทำชั่วสวาบ่เศร้า คำพระสอนบอกเราบ่เอาใส่ในใจตัวเลย สาธุชนคนละทิศหินตอกตามพื้น คนเสียยาวใด ต้องมีธรรมและมีน้อยเป็นทางใจใสมอง พวกพ่อแม่คนหลวง ให้กินต้องไว้บาง อย่าลาลางห่างพระธรรมเอ้ย นั่นแฟนหมอลำเอ้ นอ สีเดียวยาวมือตั้งแฟนๆทุกท้องที่โปรดเมตตาปานีไม่พัชรีปุเรลาลาผู้สุคนพี่น้องเอ๋ยนี่แหละเขาบอกว่าความรักมาแล่นกุ้งปานกระสุมมุงหัว ความรักมาพอพอปานกระทองมุงไว้ จ้าสิเหตุจังไหนหรอเนี่ยหัวใจมันตั้งต่อขึ้นอีนี้ขึ้นกระดอกกินเหล้ากระบอกลง กินได้ตะเบีย
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จแม่
เขาก็กินว่าไร
กินอย่างไรพระยาค่ะ
กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยว
มันต่างกันมองเลย
สิคนตายซะบ่ล่ะเอ้ย
คือจังซี่ดอกเสด็จแม่
ว่าจะไหนค่ะ
ผู้ขาเองไม่ได้ยินเขาซามาพะยาค่ะ
สาบายยังไง
ซาบานายกตุ๊กที่มาจีบเสด็จแม่นั้นเรามีเมียแล้วพะยาค่ะ เขตหนึ่งกษาเขตสองกษาเบิดจังหวัดอำนาจเจริญนี่เขาซาว่านายกตุ๊กเรามีเมียแล้วเรามาต้มมาตัวเสด็จแม่ซื่อๆพะยาค่ะ
ซื้อคือผัวกูแท้
จักปุ๊กหรือสิตัวผู้ขาก็บ่ฮู้คือกันพะยาค่ะเสด็จแม่
แล้วก็เป็นคือกันพ่อ
เฮ้
นายกตุกก็มีเมียละบอก
มีเมียแล้วก็อยู่น้ำเมียสุมือพ่อพะยาค่ะ ที่มาหาเสด็จแม่นั่นเราหลอยเมียมาเสด็จพะยาค่ะเสด็จแม่
เมียเรางามบอก
งามกว่าเสด็จแม่เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยพะยาค่ะ
เมียเราขาวบอก
ขาวกว่าเสด็จแม่เป็นร้อยเท่าพะยาค่ะ
เมียเราสูงบอก
สูงกว่าเสด็จแม่พะยาค่ะสัมพนำเขายังนะ นายกตุ๊กยังมาบอกกับผู้ขาว่าตัวเสด็จแม่นี่รอสีเสด็จแม่ซื่อๆพันที่ให้ออกมาเป็นเมียนี่คงสิบ่เอา เพราะว่าเสด็จแม่นี่เพิ่งผู้ให้ ดำกระดำเตี้ยกระเตี้ยงามกระบอกงาม ถ้าบ่รวยบ่เอาเลยพะยะค่ะ
ให้เราบัดเนี่ย
เป็นอย่าง
เอ่อประชาสัมพันธ์นะครับทีมงานคณะเจ้าภาพนะครับ
เป็นอย่าง เป็นอย่าง
นายกตูกหรือว่าเจรวยหรือว่าเจไตมันเลยเวลากินข้าวแล้วเอาปิดไหปลาแดกเด้อครับเลย เลยเลยย่างตับบักฮวงล่ะครับผม
มันมันเป็นกินผัดแล้ว
กินอย่างสนับ
กินหีกูนี่
โอ๊ย สะโพกมันเหม็นแปลกๆ
พี่นายกตุก มีเมียแล้วบอกค่ะ นี่แหละค่ะ พ่อ โศกเลยมาที่นี่
โซ่กันจริง ก็หลายบทบาทแทนอกบาท
พ่อได้ยิน ใส่เมียนายกคนไหน ใส่ ไอ้หลวงงามๆเลยเด้อ
โอ้ยกล้องพอได้เปลี่ยนเลนซะเนาะ
ลูกเบ๊ๆกับยาวเด้อ ยาวลงเพจอำนาจเจริญเด้อ พ่อ ได้ยิน นายกเขา ใจกันเรา ร้องคุย มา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 
แม่
นายกเอ้ย ไม่พัสลี นี่บุญบ่พอ สี่หัว
มาเสาไปตะเล็ดตนแต่เนาะ
ไม่ว่าเป็นหมาของหอนดีใหญ่มาก บอกว่าสิได้เป็นคุณนาย ดอก
โอ้ย แห่งผู้ให้แห่งซ้ำตึม โอ้
วาสนา นอกบ่มี สี่หัว นายกเจ้าแม่นห่วงเพื่อนแม่นห่วงเพื่อนพี่นายกตัวแสดงว่าที่ผ่านมาพี่นายกโกหกไม่พัสลี
เพิ่นตัวเต็มๆเลยพะยาค่ะเสด็จแม่
พี่นายกตัวไม่พัสลีมาตลอด
เพิ่นตัวเจ้าบ่ปานไหน แต่เพิ่นตัวแฟนเพิ่นมาพร้อมเลยพะยาค่ะเสด็จแม่
อยากจะถามพี่นายกคำเดียวเลย